วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวดมนต์ ยี่สิบ บทครั้งที่ สี่สิบสาม ข้าพเจ้า ณภักดิ์ รังสีสุวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด คลิปนี้สวดบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบเอ็ด บทที่ หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สี่ บทนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena <coughs> sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อะโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธะอนุสยาปชายะทิวาจะระโตจะหะรันติเยภลิงตัสมาหิเนระคตะปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทังวะหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอิทัง ตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอะมะตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปริวันนะอีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะโสโม สโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังสัปปะ สัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหันพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสา หัตเถนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตติปัตปัตตะปฏิปัตตาอมตังวิไคหะนัตถามุทานิพุติงรุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจะตุภิวาตาภิอสัมปะกัมปิโยตถูปะมัง สัปปุริสังวทามิโย อริยสัจจานิ อเจจะปัสสติ ธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิ วิภาวยันติคัมภีระปัญเยนะ สุเทสิตานิ กินจาปิเตโหติ พุสสปะมัตตา นะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิธัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสสนะ สัมปทายะ ตะยัสสุธัมมาชะหิตาภวันติ สักยายะ ทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยะ ทัตติ กินจิ จะตูหะปาเยหิ จะวิปมุตโต ชะ จาภิธานินา อัปภโภกาตุง อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกะโรติ ปาปะกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวา อัปภโภโสตสะ ตัตถิจะทายะ อัพภตาทิฏฐะตทัสสะวุตตา อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัมปะคุมเพ ยะถา ภุสิตะเค คิมหานะมาเสปะทะมัง มัสมิงอีคิมเห ตถูปะมังธัมมะวรังอเทสยิ นิพพานะคามิงปะระหังหิตายะ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวรหะโร อนุตตโรธัมมะวรังอเทสยิ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุนาปุรานังนะวัง อัตถิสัมภวัง วิรัตจิตตายติเก ภวัสมิงเต ขีณพีชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติ ธีรายถายัมปะทีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธัมมัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริต บทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมติกันโต นิพพุทโธจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ คลิปถัดไปบทที่สิบสองถึงบทที่สิบสี่